2 วัน 2,000 โลครับ เบตงแม่สายภายใน 48 ชั่วโมงกับ Yamaha Finn ครับ
ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ประมาณ 650 โลแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้าเขตจังหวัดประจวบแล้วนะครับ ตอนนี้ระยะทางวิ่งมาทั้งหมดนะครับ น่าจะเกือบๆ 1,000 โลแล้วนะ
สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของการเดินทาง 2 วัน 2,000 โลนะครับ เมื่อคืนต้องบอกว่า เราสรุปการเดินทางเนี่ย ออกจากเบตง 6 โมง ถึงที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ 19 ชั่วโมงครับ เรามาถึงประมาณตีหนึ่งนิดๆครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าหาที่พักดีกว่า เพราะว่ามันดึกมากแล้ว แล้วก็ร่างกายเพลียมาก 19 ชั่วโมงกับ 1,000 โลแรกผ่านไปแล้วครับ ถือว่าอยู่ใน ระยะเวลาการเดินทางปกติที่ผมทำคลิป 1 วันพันโลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 19 ชั่วโมงนี่แหละครับ และเดี๋ยวเช้าวันนี้ครับเดินทางกันต่อครับจากเพชรบุรีก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าสู่แม่สายนั่นเองครับจังหวัดเชียงรายครับแต่ว่าอาจจะมีแวะกรุงเทพนิดนึงพอดีมีธุระที่จะต้องไปเคลียร์ของที่บ้านนิดนึงนะครับแล้วแต่ว่ามันก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางเพราะว่าจากนี่ไปกรุงเทพประมาณ 200 โล โอเค ติดตามการเดินทางกันต่อครับกับ 2 วัน 2,000 โล Yamaha Finn เบตงแม่สายครับผม
ก็ตอนนี้ผมขี่มาได้สักพักนะครับ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีฝนลงบางๆครับผม แต่คิดว่าน่าจะพ้นนะจากตรงนี้ไม่น่าจะตกตลอด อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะเจอฝนแบบนี้ ก็ลุยไปได้ครับยังไม่หนักมาก ตอนนี้เวลาสักประมาณ8 โมงนะครับ ผมเข้าเส้นพระราม2เรียบร้อย ฝนน่าจะหยุดแล้วครับ แต่ว่าถนนมันยังเปียกอยู่นะ เมื่อเช้าฝนน่าจะตกเส้นนี้ จุดที่เป็นห่วงก็คือเส้นพระราม2นี่แหละครับทางที่จะเข้าไปกรุงเทพอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีก่อสร้างเยอะหรือเปล่าแล้วก็ เช้านี้รถจะเยอะหรือเปล่าด้วยนะ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ถนนที่มีคอนเทนต์เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ พระราม2นั่นเองครับ ฝนตกรถติดน้ำท่วมก่อสร้างครับมีอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยฮะ คือเส้นภาคใต้เนี่ยยังไงมันก็เลี่ยงยากนะบางคนบอกว่าอาจจะแบบไปอ้อม ราชบุรีนครปฐมไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็ ไกลไง แต่คือพระราม2เนี่ยเราเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มันก็ยังไม่เสร็จสักทีดูครับ มีทุกอย่างอ่ะ บรรยากาศ ด้านบนก็เสียว ด้านล่างก็ลุ้น ตอนนี้เวลา 9:20 ฮะ คือต้องบอกว่าคนที่อยู่แถวนี้ เขาไปทำงานกี่โมงต้องเผื่อเวลาแค่ไหนนะ ดูครับ สุดยอดครับพระราม2 number one Road of Content ถนนที่สร้างนานกว่าพีระมิดนะครับ พีระมิดยังสร้างเสร็จก่อนนะคิดดูใช้เวลา ตอนนี้เวลาประมาณ 11:40 นะครับ ผมกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ แวะเข้าบ้านไปแป๊บหนึ่งทำธุระนิดหน่อยครับ ตอนนี้คือแยกกับพี่โตที่ขี่ X-Max มาด้วยกันเดี๋ยวไปเจอกันแถวๆทางจะไปอยุธยาครับ ก็จริงๆแล้วเวลานี่ก็ เลทไปกว่าที่คิดแล้วครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะยัง ทำสำเร็จอยู่นะเวลาที่เหลืออยู่นะครับกลับมากรุงเทพนี่โหแดดร้อนมาก ไม่เจอฝนเลย ก็ดีครับ เราจะได้ไปกันแบบโล่งๆนี่ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เปลี่ยนเสื้อกาดใหม่ด้วยเพราะว่า ตัวที่ใส่มาตัวนั้นมัน เปียกชื้นด้วยครับเจอฝนมาไปกันยาวๆครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราวิ่งเส้นวิภาวดีครับแล้วก็ตัดเข้าเส้น เอเชียขึ้นเหนืออยุธยา มุ่งหน้ายาวไปครับ
ก็ตอนนี้ บ่ายโมง 10 แล้วนะครับ ผมเดินทางมาทั้งหมดของทริปนี้เนี่ยประมาณ 1,290 กิโลเมตรจากเบตง และตอนนี้ผมอยู่แถวแถวทางที่จะไปจังหวัดอยุธยานั่นเองครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยเส้นทางของเราคือแม่สายนะครับ เหนือสุดแดนสยาม ระยะทางประมาณ เกือบเกือบ800 โลตีไปกลมๆนะครับ หลังจากนี้นะก็เดี๋ยวไปถึงน่าจะมีมืดค่ำแน่นอนนะ แต่ว่าระหว่างการเดินทางจะเป็นยังไง แดดจะเป็นอย่างนี้ตลอด หรือว่าจะเจอฝนไหมแล้วก็กลางคืนอีก วันนี้ยังไงเราอยู่กลางคืนเนี่ยยาวๆแน่นอนครับ ก็เดินทางไปพร้อมๆกันครับกับ 2 วัน 2,000 โล Yamaha Finn ครับ
ก็ตอนนี้เวลาใกล้ๆจะบ่าย 3แล้วนะครับ ผมอยู่ในเขตจังหวัดสิงห์บุรี กำลังจะเข้าชัยนาทนั่นเองครับ แล้วก็ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มตลอดเลย เจอแดดน้อยมาก เจอแดดแถวอยุธยาหลังจากนั้นมาก็มีฝนตก แล้วก็มาตรงนี้ฝนหยุด แต่ว่าเมฆครึ้มนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะ เพราะว่าข้างหน้าฟ้าเปิด เมฆครึ้มแบบนี้ข้อดีคือมันไม่ร้อนขี่สบายดีฮะ มีลมเย็นๆพัดมา ไปครับยาวๆกันไป
ตอนนี้เวลาประมาณสัก 5:20 นะครับก็เราเดินทางมาอยู่ในเขตนครสวรรค์ที่จะเข้ากำแพงเพชรนั่นเองครับผมก็ระยะทางที่จะเหลืออีกนะครับประมาณ630 โลถึงจะถึงแม่สายนะครับแล้วก็เรามีเวลาจนถึง6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือประมาณ 12-13 ชั่วโมงกลมๆตีไปนะครับตอนนี้อุปสรรคคือมันน่าจะเป็นเรื่องเดี๋ยวเข้าเรื่องของกลางคืนแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นการขับกลางคืนเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็อาการเหนื่อยล้ามันสะสมจากเมื่อวานนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองดูว่าอาจจะพักบ่อยขึ้นนิดนึงแล้วก็ manage เวลาดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนครับผมจะให้ดูอย่างหนึ่งทริปนี้ครับผมเปลี่ยนโซ่สเตอร์มาอย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วตอนนี้วิ่งมาน่าจะประมาณ 1,600 โลเกินแล้วด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันหย่อนมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นโซ่สเตอร์ของทูราโน่นะครับเป็นเบอร์428สเตอร์1440ของ Yamaha Finn นะฮะ นี่ ก็ยังใช้ได้อยู่นะคือหย่อนไม่เยอะนะฮะ ระยะให้ตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอันนี้ไม่ได้ตั้งเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะตั้งทุกๆ500 โลนะครับสำหรับโซ่428แบบนี้นะครับแต่ก็ตัวนี้ทูราโน่ใส่มา run ยาวๆไม่ต้องตั้งเดี๋ยวไปจนจบทริปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนจบอีกทีนึงว่าเป็นยังไงส่วนยางตัวนี้เป็นยาง IRC Persona NR50 แล้วก็ผมเปลี่ยนแบบเป็น tubeless มาแล้วนะครับยางนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันเป็นยางใหม่ด้วย1ยางใหม่2คุณสมบัติเขาดีอยู่แล้วนะครับทั้งทางน้ำทางดำปกตินะครับตัวนี้ยึดเกาะดีแล้วก็ลุยน้ำได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกับระยะทางที่เหลือนะครับกับ2วัน 2,000 โล Yamaha Finn เบตงแม่ฮ่องสอนครับผม
ตอนนี้ 6:40 นะครับ 6:48 อยู่แยกกำแพงเพชรนั่นเองครับกำลังจะผ่านกำแพงเพชรที่จะมุ่งหน้าไปสู่ จังหวัดตากครับผมจากจุดนี้ไปจังหวัดตากน่าจะสักประมาณ80 โลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เมื่อยล้าแล้วตามระยะทาง หลังตึงมือตึง ช่วงที่เป็นตัวเมืองเนี่ยมันก็จะมีไฟเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยช่วงที่เป็นจังหวัดตากเนี่ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะมืดมากนะแต่ถนนมันก็ดูขับไม่ยากเท่าไหร่ครับพื้นผิวจราจรก็ทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดตากแล้วครับ จุดหมายต่อไปก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดลำปางนั่นเองครับพอเข้ามาตากก็อากาศมันก็เย็นๆนิดนึงนะแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าเส้นลำปางน่าจะมืดอยู่นะครับ เพราะจำได้ว่ามันไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่เส้นลำปาง ตอนนี้เวลาประมาณ 5:20 นะครับ ผมถึงแถวตัวเมืองลำปางนั่นเองครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงจุดหมายเนี่ยน่าจะอีกประมาณสัก300 โล ก็ต้องผ่านพะเยาข้ามพะเยาไปแล้วถึงจะเข้าเชียงรายนะครับ ซึ่งจริงๆถ้านับ 2,000 โลเนี่ย เราจะถึงก่อนนะ ถึงก่อนที่เป็นป้ายเหนือสุดแดนสยามนะครับที่เป็นแม่สาย เพราะว่าถ้าไปถึงตรงนู้นเลยคำนวณแล้วมันจะ 2,100 กว่าโลนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ตอนที่เราถึง 2,000 โลเนี่ย มันจะช่วงกี่โมง เราจะได้รู้ว่าเราใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงในการขี่ 2,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปสู่จุดหมาย เพื่อจะไปเหนือสุดแดนสยามกันต่อ แต่จากจุดนี้เนี่ย อยากจะผ่านพะเยาให้ได้ครับ เพราะว่าพะเยามันจะเป็นทางขึ้นเขา แล้วก็ค่อนข้างมืดโค้งในเขาด้วย แล้วก็โค้งมันจะแคบๆด้วยนะครับ ก็ยังไหวอยู่นะ ตอนนี้โอเค ร่างกายก็ยังเพลียๆบ้างตามสภาพ แต่ว่าถ้าได้พักนิดพักหน่อยก็ไปต่อกันได้ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางภูเขานะครับ ทางที่จะไปจังหวัดพะเยา อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ปกติไฟต่ำนะถ้าเปิดไฟสูงนี่ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีรถนะ เพราะว่ามันดึกแล้วด้วยเที่ยงคืน นานๆจะเจอรถสวนมาสักคันนะครับ อากาศเย็นด้วยตอนนี้ผมเอาเสื้อกันฝนมาใส่ด้วย เพราะว่ามันหนาวนะครับ แต่ถนนโอเคอยู่ ถนนไม่แย่มาก ไปได้เรื่อยๆครับ แล้วก็ไอตัวสะท้อนแสงข้างทางนี่โห ถี่ยิบเลย เปิดไฟสูงไปนี่สาดเห็นเต็มๆเลยครับ เราน่าจะอยู่ในเขาเนี่ยประมาณสัก50 โลได้นะ ยาวๆไปเลย แล้วก็จะลงทางลาบที่จะเข้าจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้เวลา 02:15 นะครับกำลังจะเข้าเขตจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็จุดหมายปลายทางของเราอีก 159 โลครับ จะไปถึงเหนือสุดแดนสยามซึ่งตอนนี้ก็จริงๆอ่ะเกือบๆจะครบ 2,000 โลแล้วนะครับ ถ้าตีกลมๆเนี่ยเราจะครบ 2,000 โลน่าจะสัก ตีสองครึ่งนะ ถ้านับเป็นชั่วโมงอ่ะตีไปเลยกลมๆ 44 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณในการวิ่ง 2,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เรารวมแบบที่ไปนอนด้วยนะ นอนพัก 5 ชั่วโมง แวะบ้านอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้ถ้ามันจะ complete คือมันต้องไปเหนือสุดแดนสยามอีกประมาณ 159 โลก็คิดว่าน่าจะทัน ตอนนี้ 02:20 นะ ประมาณนั้น เรามีเวลาถึง 6 โมงเช้านะครับ deadline ของเรา ก็ตอนนี้นะครับดูจากเลขไมล์ของผมนะครับ ถ้าวัดระยะตอนนี้คือ 2,000 กิโลแล้วครับ ตอนนี้ผมขี่ Yamaha Finn คันนี้มา 2 วัน 2,000 กิโล แล้วก็เวลาตอนนี้คือประมาณตี 3เลยนะ ตี 3ถ้านับเป็นชั่วโมงก็ 45 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาตามตัวเลขเนี่ย ผมทำสำเร็จไปแล้ว 2 วัน 2,000 โลกับ 45 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือรวมที่แบบหายไปนอนด้วยอะไรด้วยนะ แต่ ภารกิจวันนี้มันจะสมบูรณ์คือเราต้องไปเหนือสุดแดนสยามครับ เพราะว่า ตามคอนเซปต์ก็คือใต้สุดไปเหนือสุดนั่นเองครับ จากตรงนี้ไปน่าจะอีกสักประมาณ150 โล ก็จะต้องให้มันถึงก่อน6 โมงเช้าจะถือว่า perfect นะฮะ ตอนนี้ตี 3คิดว่าน่าจะถึงก่อนอยู่แล้ว ถ้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม โอเค ก็ถือว่าสำเร็จไป1ขั้น สำหรับ 2 วัน 2,000 โลนะครับ อยู่ในระยะเวลา 48 ชั่วโมงไม่เกิน เพราะว่าเราใช้ไป 45 ชั่วโมง ตีกลมๆเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก 137 กิโลเมตร เราจะไปเหนือสุดแดนสยามกันครับ ตอนนี้เวลา ตี 5:03 นะครับ มาถึงแล้วครับ เหนือสุด แดนสยาม เดี๋ยวเราจะเข้าไป จุดแลนด์มาร์กนะครับ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่ หลายๆคนจะเข้าไปถ่ายกันนะครับ ซึ่งผมแอบหวั่นใจว่า เขาจะปิดหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็มีพวกดินโคลนอะไรเงี้ยครับ แต่นี่มันก็เคลียร์น่าจะเกือบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราลองวนๆเข้าไปดูครับ แต่น่าจะได้แหละ มันจะอยู่ข้างใน นี่ครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งจำได้ มันต้องเข้าทางนี้ โอเค แล้วก็ขี่ขึ้นไป เอาละครับ เราใกล้จะ สำเร็จลุล่วงแล้วครับ ถ้ามาถึงจุดนี้ คนที่เคยมาจะทราบดีครับว่า คุณได้ทำสำเร็จแล้วครับ ว้าว สุดยอด เรียบร้อย ตรงนี้เราขี่ motorcycle ขึ้นไปได้เลยนะครับ โอ้โห มา ในที่สุด ก็มาถึง ตี 5:04 ครับ ตีไปกลมๆเลย 47 ชั่วโมงของการเดินทาง
ก็ในที่สุดครับภารกิจนี้ก็ทำสำเร็จครับผมสำหรับ 2 วัน 2,000 โล 48 ชั่วโมงนะครับก็เบตงถึงแม่สายนะครับผมกับ Yamaha Finn ครับเราใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมดนะครับรวมที่ผมแบบนอนพักด้วยแล้วก็มีแวะกลับกรุงเทพด้วยนะครับก็ทั้งหมด 47 ชั่วโมงนะครับออกจากที่เบตง 6 โมงเช้ามาถึงที่นี่นะครับ แม่สายเนี่ยตี 5:04 นาทีประมาณนั้นนะครับก็ตีรวมๆประมาณ 47 ชั่วโมงระยะทางที่ผมวิ่งทั้งหมดนะครับจากหน้าไมล์ตัวนี้ที่จับตั้งแต่เริ่มเดินทางมาถึงนี่ก็ 2,140 กิโลเมตรนั่นเองครับก็ถือว่าสุดๆครับสำหรับทริปนี้แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมาสรุป feeling ต่างๆทั้งหมดนะครับรวมถึงเดี๋ยวผมจะมีพูดคุยเรื่องตอบคำถามต่างๆที่มีเพื่อนๆเขาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ feeling การขับขี่การเดินทางไกลเป็นยังไงรวมถึงพวกตัวโซ่ตัวยางที่ใช้งานมาน้ำมันเครื่องเนี่ย 2,000 กว่ากิโลเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ค่าน้ำมันทั้งหมดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับผม ก็สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับจริงๆก็ไม่เช้าแล้วนะตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับ เรามาพักกันที่ตรงนี้เนี่ยมันจะห่างจากจุดที่เราถ่ายรูปเมื่อวานสักประมาณ4โลนะครับผมก็เมื่อวานต้องบอกว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเช็คอินเสร็จก็หลับสนิทเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้ครับผมจะไปเติมน้ำมันเพื่อจะได้มาจับเรื่องของค่าน้ำมันดูว่าใช้ไปกี่ลิตรแล้วก็น้ำมันเนี่ยใช้ไปกี่บาทนั่นเองครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนเลยมาไหนๆเราจบทริป 2,000 โลแล้วเรามาดูเรื่องของโซ่หน่อยดีกว่านะกับโซ่ตัวทูราโน่ตัวนี้นะครับที่ใส่มาเนี่ย 14 40 ตอนนี้ว่าจะหย่อนมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวลองดูมา นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งเลยนะ 2,000 โล หย่อนขึ้นประมาณนึง ถ้าเทียบกับตอนแรกนะครับคือเวลาตั้งโซ่เนี่ยปกติมันจะไม่หย่อนขนาดนี้อันนี้มันหย่อนขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบหย่อนจนขี่ไม่ได้นะอันนี้ยังใช้งานได้อยู่ก็ถือว่าสอบผ่านแล้วแหละเพราะว่า 2,000 โลไม่ตั้งเลยก็ปกติแล้วโซ่แบบนี้ทุกๆ500 โลต้องตั้งนะครับสำหรับตัวโซ่ทูราโน่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยโดยรวม feeling ดีด้วยนะครับการขับขี่แล้วก็เวลาถอนคันเร่งหรือว่า change เกียร์อะไรเงี้ยไม่มีอาการแบบสะดุดมากด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความที่โซ่ 428 ตัวนี้ ตัวข้อเนี่ยมันจะมีความที่แบบตัวเว้ามันจะเว้าลึกลงไปนิดนึงมันแล้วก็มันก็จะเบากว่า 428 ทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นความเร็วปลายนิ่งๆก็ไหลถึง100ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ100 100นิดๆอะไรเงี้ยตามสไตล์ของ Yamaha Finn ส่วนเรื่องยางนะครับยาง IRC NR50 Persona ตัวนี้ก็เป็น tubeless ที่ผมจัดมานะครับการใช้งานต้องบอกว่าดีเลยจริงๆผมคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้ก็ใช้แต่แบบเป็นมียางในนั่นเองครับตัวนี้ใช้งานทั้งทางแห้งทางเปียกเจอฝนขึ้นเขาเข้าโค้งมั่นใจได้นะครับตัว NR50 Persona ตัวนี้ IRC ก็ไปจัดกันได้ใครเดินทางไกลแบบนี้ก็ใช้แบบผมใส่แบบ tubeless เลยอย่างผมเปลี่ยนที่ร้านวงเวียน22คุณไปได้เลยตรงนั้นน่ะถ้าร้านไหนมี IRC คุณเข้าไปได้เลย 1,680 บาทรวมจุ๊บด้วยนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวของอุปกรณ์ที่ผมติดมาทริปนี้นั่นเองครับแล้วก็เรื่องของน้ำมันเครื่อง MMC ที่ใส่มา 10W40 ตัวนี้ก็นิ่งๆอยู่แล้วใช้งานยาวๆ 2,000 โลตัวนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง MMC ที่เป็นตัว Roadtec 10W40 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนั่นเองครับโอเคหลังจากนี้เดินทางไปเติมน้ำมันแล้วก็ดูเรื่องราวของค่าน้ำมันต่างๆนั่นเองครับ เรามาสรุปค่าน้ำมันสำหรับทริปนี้ครับ2วัน 2,000 โลกับ Yamaha Finn ครับ ผม เดินทางไปทั้งหมดเนี่ยรวมกับที่ขี่ไปเติมน้ำมันด้วยมันจะ 2,150 กิโลเมตรนะครับแล้วก็น้ำมันที่ใช้ไปเนี่ย 43.31 ลิตรส่วนค่าน้ำมันที่คิดเป็นเงินนะครับก็ 1,570 บาทนะครับถือว่าประหยัดเลยทริปนี้นะครับด้วยความที่ผมไม่มีคนซ้อนเนอะแล้วก็ของข้างหลังจะน้อยลงด้วยนะครับใช้ไป 2,000 กว่าโลค่าน้ำมัน 1,500 ถือว่าประหยัดสำหรับ Yamaha Finn นะครับผมจริงๆแล้วเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองหรือว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยนะก็อยู่ที่น้ำหนักตัวคนมีคนซ้อนไหมมีของไหมแล้วก็อัตราเร่งที่ใช้นะครับค่าเฉลี่ยในการเดินทางของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณอยู่ประมาณนั้นครับแต่ก็จะมีบางช่วงที่แบบทำเวลาหรือว่ากดแซงเนี่ยก็จะกดขึ้นไปถึง100บ้างแล้วก็100นิดๆไหลๆยาวๆก็มีบ้างครับผมเมื่อวานนะครับผมได้ลองขี่ขึ้นไปที่ผาหมีผาฮีที่ข้างบนนะครับก็ได้เห็นว่ามันก็ยังมีลักษณะที่แบบเป็นดินถล่มอยู่แต่ว่าถนนเนี่ยเขาเกลี่ยหมดแล้วนะครับทำให้รู้เลยว่าตอนที่น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยน่าจะหนักเลยนะแล้วก็ตัวเมืองเองเนี่ยจริงๆเขาเคลียร์หมดแล้วถนนเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ามันจะเหลือแค่เป็นแบบเศษดินที่อยู่ข้างทางแล้วก็ถ้าไปตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นบ้างนั่นเองครับก็สำหรับทริปนี้นะครับจริงๆแล้วมีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ในเพจเยอะเพราะว่าเราลงรูปก่อนที่จะเดินทางว่าจะมีทริปแบบนี้นะครับหลายคนก็จะมีแบบทั้งให้กำลังใจคอมเมนต์รอลุ้นหรือว่าบางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับทริปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำสักครั้งในชีวิตคือถ้าใครติดตามผมเนี่ยจะเห็นว่าในช่องเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ที่ชื่อว่า1วันพันโลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้แล้วว่าถ้าเราขี่1วันพันโลเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่การเตรียมตัวยังไงนะครับแล้วทริปนี้ก็เลยอยากจะทำสักครั้งในชีวิตที่อยากจะวิ่งจากใต้สุดไปเหนือสุด 2,000 โลนะครับเราก็มีการวางแผนนะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่เริ่มการเดินทางนะครับ manage เรื่องเวลาแล้วก็การจัดการเรื่องการนอนด้วยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่สำเร็จสูงเหมือนกันเพราะว่าถ้าอย่างภาคใต้ถ้าเราเจอฝนหนักๆเนี่ยเวลามันจะกินไปเยอะจะเห็นว่าเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย47 ชั่วโมงก็เหลือแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมก็ฉิวเฉียดเหมือนกันนะฮะทำสักครั้งในชีวิตครั้งเดียวพอทริปแบบนี้นะครับเหมือนได้เป็น record ของตัวเองไว้แค่นั้นเองนะครับสิ่งที่อยากจะทำนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วทริปนี้เนี่ย ผมจะรู้สึกว่าช่วง 500 โลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงวัดใจแล้วมันเหมือนร่างกายคือมันสะสมมานานนะครับแล้วก็ มันจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าที่จะออกช่วงนั้นเลย หลังจาก 500 โลสุดท้ายเนี่ยคือขี่ด้วยความที่แบบเรียกได้ว่าเกือบหมดพลังแล้วนะครับ ส่วน Yamaha Finn นะครับ อัตราเร่งเนี่ยต้องบอกว่าขี่ความเร็วปลายเนี่ยนิ่งๆ 90 100 ได้ตลอด ขี่ยัน 2,000 โลเนี่ยไม่มีตกเลยนะฮะ แต่ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีอาการนิดนึงก็คือว่าเราจอดอยู่นิ่ง แล้วบิดออกตัวไปเนี่ย ปกติแล้วมันก็จะชูดขึ้นมานิ่มๆ ตามสไตล์ฟินใช่ไหมฮะ แต่พอผมวิ่งมาสัก 1,500 โล 1,600 โลเนี่ย จังหวะชุดออกเปิดคันเร่งตอนช่วงแรกเนี่ยมันจะหนืดขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่พอความเร็วลอยไปแล้วเนี่ย 80 90 100 มาได้เหมือนเดิมเลย Yamaha Finn ถือว่าเครื่องเดิมๆเนี่ยเหนียวแน่นอน ตัวนี้จริงๆอะเครื่องผมเนี่ยคือเดิม เครื่องเดิมลูกเดิมนะครับ จะมีทำเป็นชุดกำลังอัดจากร้านพี่ตั้มตาตั้มเรซซิ่งนั่นเอง ก็จะมีเรื่องของพวกเปลี่ยนสปริงคลัตช์ทำพวกท่อผ่าอะไรพวกนี้นะฮะ จะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่เป็นส่วนประกอบด้านนอก ตัวเครื่องจะไม่ได้ยุ่งเลยนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์ standard นะครับ อย่างยาง IRC ตัวนี้ก็เบอร์เดิม โซ่สเตอร์ก็ไล่สเตอร์เดิม 14 40 ของทูราโน่นั่นเองครับ น้ำมันเครื่องก็จะใช้สูตร 10W40 ของ MMC ครับผม ทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะเจอกันแค่ครั้งเดียวกับ 2 วัน 2,000 โลกับ Yamaha Finn แบบนี้นะครับผม ก็ยังไงฝากติดตามคอนเทนต์หลังจากนี้ก็จะเป็นฟินไปดิที่ผมมีอยู่แล้วในช่องนะครับ ก็จะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมครับผม สุดท้ายก็ฝากติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok SamakLens ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม